เสียงดนตรีเปิดเบาๆแนวทันสมัย พร้อมเสียงเครื่องยนต์เบาๆเข้ามาในฉาก ถ้าพูดถึงรถยนต์ซีดานขนาดกลางที่อยู่คู่กับคนไทยมานานหลายสิบปี ชื่อหนึ่งที่ไม่มีใครไม่รู้จักก็คือ Honda City รถที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางของใครหลายคนวันนี้ Ride Thailand จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโฉมใหม่ล่าสุด Honda City 2026 ที่เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับทั้งดีไซน์เทคโนโลยี และสมรรถนะอย่างเต็มขั้นสมกับเป็นรุ่นเรือธงของเซกเมนต์นี้ในประเทศไทย และคุณอาจจะตกหลุมรักมันอีกครั้งก็ได้ ดนตรีตัดเข้าทำนองเรียบหรูพร้อมโลโก้ Honda โผล่ขึ้นต่อ ในปี 2026 Honda กลับมาพร้อมการออกแบบใหม่ทั้งหมด City รุ่นใหม่นี้มีความเฉียบคมขึ้นทุกมุมตัวถังถูกปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยเส้นสายที่คมชัดตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงกันชนท้ายเส้นโค้งตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ตัวรถดูไหลลื่น และมั่นคงมากกว่าเดิมไฟหน้าแบบ LED Projector พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็นและ เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะสังเกตได้ถึงล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด 16 นิ้วที่ให้ภาพลักษณ์สปอร์ตหรูในเวลาเดียวกันส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED Signature ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากรุ่นพี่อย่าง Civic เรียกได้ว่าทั้งคันดูลงตัว สมบูรณ์แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความเรียบหรูแต่ไม่จำเจ เสียงเครื่องยนต์เบาๆเข้ามา ด้านสมรรถนะ Honda City 2026 ยังคงจุดเด่นในเรื่องประสิทธิภาพการขับขี่และความประหยัดเชื้อเพลิงรุ่นใหม่ มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร VTEC Turbo ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 122 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจังหวะให้ตอบสนอง ไวขึ้นกว่าเดิมอัตราเร่งดีขึ้นเล็กน้อย แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าคือความนุ่มนวลและความเงียบระหว่างขับขี่ Honda ยังคงรักษาจุดแข็งในด้านความสมดุลระหว่างพลัง และความประหยัดได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีทางเลือก Honda ก็มีรุ่น e:HEV Hybrid ให้เลือกเช่นกันใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ที่ให้สมรรถนะรวมมากกว่า 120 แรงม้า พร้อมแรงบิดจากมอเตอร์สูงถึง 253 นิวตันเมตร เรียกได้ว่ากดคันเร่งเมื่อไหร่กำลังมาแบบทันใจ แต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้เกิน 25 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสุดๆสำหรับการขับขี่ในเมืองกรุงหรือเส้นทางต่างจังหวัด เสียงขับรถในเมือง และเสียงผู้บรรยายต่อเนื่อง ภายในห้องโดยสาร Honda City 2026 ถูกออกแบบให้รู้สึกโปร่งโล่ง และเรียบหรูมากขึ้นวัสดุภายในใช้โทนสีดำตัดด้วยโครเมียมและสีเทาเมทัลลิกแผงคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่ ให้ดูทันสมัยหน้าจอสัมผัส กลางขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูล ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นอัตรา สิ้นเปลืองพลังงานการทำงานของระบบไฮบริด หรือข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์เบาะนั่งด้านหน้าปรับโขบรับสรีระได้ดีกว่าเดิม และในรุ่น RS จะได้วัสดุหนังกลับพร้อมด้ายแดงตัดเย็บสุดสปอร์ต เสียงเปลี่ยนเป็นบรรยากาศครอบครัวในรถ ด้านหลัง Honda City รุ่นใหม่ ก็ให้พื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายแม้เดินทางไกลพื้นที่เก็บ สัมภาระด้านท้ายขยายขึ้นอีกเล็กน้อยเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก หรือคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ เสียงเอฟเฟกต์ต่อสัมผัส เรื่องเทคโนโลยี Honda จัดเต็มเช่นเคยระบบ Honda Sensing ถูกติดตั้งในรุ่นสูงสุดครบทุกฟังก์ชันทั้งระบบแจ้งเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ CMBS ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ACC ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKS และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน RDM รวมถึงกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์จอดรถรอบทิศทาง เพื่อให้การขับขี่ในเมืองแน่นอน และปลอดภัยยิ่งขึ้น เสียงเพลงเบาๆต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดหลังขณะถอยและถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 ตำแหน่งทำให้ Honda City 2026 เป็นหนึ่งในรถที่ให้ความปลอดภัยสูงสุดในคลาสเดียวกัน เสียงบรรยายเปลี่ยนโทนนิดหนึ่ง ถ้าเทียบกับคู่แข่ง โดยตรงอย่าง Toyota Yaris Ativ หรือ Nissan Almera Honda City ยังคงได้เปรียบในเรื่องแรงม้าการเร่งแซง และภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ดูพรีเมียมกว่าเล็กน้อย ในขณะที่คู่แข่งอาจจะได้เปรียบเรื่องราคาแต่ Honda City ชดเชย ด้วยอุปกรณ์ ภายในที่ครบครันความประหยัด และมูลค่าขายต่อที่สูงกว่า ดีไซน์ของ City รุ่น 2026 ยังให้ความรู้สึกว่าเป็นรถของคนรุ่นใหม่ จริง ๆ ไฟท้ายแบบเลดลากยาวทำให้รถดูหรูเหมือนรุ่นใหญ่ ระบบไฟหน้าอัตโนมัติ และไฟเลี้ยวแบบ Sequential เพิ่มความมีระดับทุกครั้งที่เปิดไฟส่วนโครงสร้างตัวถังใหม่ใช้เหล็ก แรงดึงสูงทำให้มีความแข็งแรง และปลอดภัยยิ่งขึ้น เสียงผู้บรรยายหัวเราะเบาๆ เรียกได้ว่า Honda City ไม่ได้แค่สวยขึ้น หรือแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังฉลาดขึ้นและตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองไทยได้ลงตัวมากกว่าเดิม ส่วนเรื่องราคา Honda City 2026 ในตลาดไทย มีแนวโน้มเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 600,000 ปลายปลายๆถึง 900,000 ต้นๆสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ และขยับไปที่ประมาณ 1.05 ล้านบาทสำหรับรุ่น e:HEV Hybrid ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีระบบความปลอดภัย หรือความสะดวกสบาย เสียงดนตรีค่อยๆขึ้น เมื่อพูดถึงรถในกลุ่ม B Segment ที่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งสมรรถนะความปลอดภัยเทคโนโลยี และภาพลักษณ์ Honda City ยังคงเป็นชื่อที่หลายคนไว้วางใจ และปี 2026 นี้มันพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงยังอยู่ในใจคนไทยได้ยาวนานขนาดนี้ เสียงเครื่องยนต์เร่งเบาๆ พร้อมภาพรถขับผ่านถนนริมทะเล แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับ Honda City 2026 รุ่นที่พาคุณไปไกลกว่าที่เคย